ทำไปได้
นั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เพลงทำนะคะ ตรงนี้เพลงจะไม่ทำ
ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคือ
คือ
เคยเจอสิ่งลี้ลับ
ไปเลยกันดูไปเลยกันดู
สวัสดีค่ะ
พิมค่ะ
ปันค่ะ
เอมี่ค่ะ มิงมิงค่ะ
เลมี่ค่ะ
ปิ่นค่ะ
เพลงค่ะ
เจสซี่ค่ะ
ดีน่าค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็เพิ่งจะปล่อยคลิปบันทึกเรื่องราวของพวกเราไปใน vlogumentary ฉายครบไปแล้วทั้ง สี่ ตอนด้วยกัน ใครไปดูครบแล้วบ้างยกมือขึ้น
เนี่ย พี่ว่าคนทางบ้านยกมือด้วยพี่แอบเห็น
แล้วก็วันนี้พวกเราทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันเพราะว่าเราจะมาทำ reaction นั่นเองค่ะ
Exclusive เวอร์
คือแบบบางซีนที่แบบพี่เขาไปถ่ายมาคือหนูก็ยังไม่รู้ว่าไปถ่ายมาตอนไหน
ไม่อยากดูแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยอยากบีบแก้มอ่ะน่ารักอ่ะ
โอเคงั้นพวกเราไปเลยกันดูไปเลยกันดูไปเลยกันดู
ดูกันเลย
ปิดเล่นมุกไปปิดเล่นมุกเฉยๆปิดเล่นมุก
งั้นพวกเราไปดูกันเลยดีกว่า พวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามี moment อะไรอยากแชร์ก็ว่ามาเลยทุกคน
ไปกัน
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สตูดิโอมูนสตาร์นะคะ เอ๊ะมูนสตาร์สตูดิโอ
ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคือเจสซี่ครับ เพลงครับ โนเอมี่ครับ
เนี่ยแล้วพี่บอยจะชอบมีแบบท่าลีลาทำให้เราตื่นเต้น คือ ผู้ที่เข้าชิงชนะเลิศก็คือก็คือ
ก็คือ
คือ คือ
เหมือนว่า
คือปิ่นครับผม
เย้
เว้นนานจนตื่นเต้น
พูดสักทีจะแบบคืออยู่นั่นแหละ
คิดแต่ไม่เคยคือชอบอยู่แล้ว รู้ท่อนคอรัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เคยฟังแบบทั้งเพลงจริงๆอะค่ะ
คือตอนแรกใช่ไหมคือหนูอะไม่เคยฟังเพลงไม่ไม่เราเคยฟังเพลงนี้แบบแค่ตอนคอรัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่อน verse เราก็จะไม่ได้ฟังใช่ไหมแล้วก็แบบท่อนที่หนูร้องอะค่ะหนูแอบมั่วโน้ตเพราะตอนแรกหนูจำโน้ตไม่ได้เมโลดี้ยังไม่เข้าหัวอะไรเงี้ยหนูก็แบบร้องมั่วจนจนครูก้อยก็มาแก้ งงมาก คือแบบมันมันจำไม่ได้จริงๆนะครูก้อยแบบแก้แบบประมาณสองสามรอบเจสซี่ก็ยังร้องเหมือนเดิมแบบไม่ได้ไม่ได้เลยโอเคก็เลยสุดท้ายก็กลับไปฟังแบบจนแบบฟังซ้ำๆอยู่ตรงนั้นนะคะจนเมโลดี้เข้าหัว
แต่ถ้าฟังขนาดนี้แล้วยังจำได้อยู่เปล่าเนี่ยแบบ สักนิดให้พี่ฟังได้ปะพี่ว่าทุกคนอยากฟัง
สักกันนิดสักกันหน่อย
หนูละหนึ่ง
เอาท่อนท่อนท่อนที่หัวใช่ไหม
เลยค่ะที่
ใช่ใช่ใช่
จำไม่ได้
โอเค จำได้ไหม ได้ไหมวันที่เราทะเลาะกันทิ้งอภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิด
สกินหูทอง
หูเลี่ยมทองแล้วหูเป็นทอง
เจสซี่
แม่สกินหูทอง
ตอนที่หนูรู้ว่าได้ร้องเพลงนี้ครั้งแรกหนูรู้สึกแบบเฮ้ย ชิลชิลเพราะว่าเคย cover ไปใน YouTube แล้ว
ตอนแรกดีใจนึกว่าเขาจะใช้ให้เราเป็นคีย์ผู้ชาย เอออยู่ดีเขาก็เปลี่ยนเป็นคีย์ผู้หญิงเฉยเลย
ลมไม่ต้องออกมาด้วย
อ่ะเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วน้อยแล้วเอ่อมีใครอยากฟังทั้งสามคนร้องเพลงคิดแต่ไม่ถึงบ้าง เย้ ไม่อยากฟัง เพราะฉะนั้นปรบมือ
ยังจริงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้งโอ้
จำได้ไหม วันที่เราทะเลาะกันทิ้งอภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉัน
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เย้
หูทองคำอีกแล้ว
อ่าจริง
รู้สึกว่าหนูเซ็กซี่แล้วเขินๆอะไรเงี้ยหนูไม่กล้าทำออกมา เจสซี่อยู่ทำหน้าไหนนะ
ว้าว
อ๋อ ก็ต้องขอเกริ่นมาก่อนเลยนะคะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนเราทุกคนเนี่ยก็บีฟกันว่าเออเนี่ยเราต้องทำท่าเซ็กซี่นะแต่เหมือนว่าให้เจสซี่ทำท่าเซ็กซี่แล้วเจสซี่กัดปากเขาบอกเลยว่าตอนนั้นแบบโอ้ ใจสีทองเลยเฮ้ยไม่ใช่
ใจสีทอง
คือเพลงอ่ะให้กำลังใจเจสซี่ว่าเจสซี่ทำท่าเซ็กซี่ได้อยู่แล้วแต่ตัวเองอ่ะยังทำไม่ได้ก็เลยแบบพี่เขาก็เลยบอกว่าให้ลองทำทำเซ็กซี่หน้ากล้องก็เลยทำออกมาค่ะแต่นั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เพลงทำนะคะตรงนี้เพลงจะไม่ทำ
โอ้ยอยากดู
ไม่เอารับไม่ได้ไม่เอาทุกคนเดี๋ยวทุกคนฝันร้ายไม่ดีไม่ได้
ทำทุกคนเก้าคนเลยไหม
นิดสักนิด
เออทำทำเก้าคนเลยทำเก้าคนเลยดีกว่า
เอาได้มาดิเอาหน้ามาใกล้ๆกล้องแบบแบบเหมือนที่กล้องมันซูมเข้าไปในหน้าเธอด้วยอะเอาเอามาใกล้ๆแล้วก็แบบกัดเร็วเร็วเร็วเข้ามาทุกคนเลย
พร้อมยัง
หนึ่ง สอง
โอ๊ยว่าจะทำเอง
สอง ทำไปได้
ตอนสักห้าหกขวบหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้อมมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด อะไรหยุดส้มหยุด
เขาสงสัยอย่างหนึ่งโน
อ่ะ
เขาสงสัยว่าไอ้ที่มันเป็นแบบที่หน้าโนมันพุ่งออกมาที่มันเป็นแบบซูมซูมเขาทำยังไง
พี่อันไหนอ่ะ
ไอ้ที่
ที่เขาตัดต่อ
อ๋อแล้วตัดต่อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเอ็ม
หนูก็เลยงงว่าเขาใช้
อันนั้นต้องไปเรียนฮอกวอตส์มา
เลยโอเค
เมื่อกี้ดูคลิปใช่ไหมแล้วก็แบบเห็นว่าน้องโนอ่ะ lip sync บนเวทีแล้วคือชอบมากคือ acting คือ inner คือสุดมากแต่ว่าเวทีแบบมันเห็นไม่ค่อยชัดเลยอะโน
ต้องจัด
หน้าเพื่อนมีใครอยากเห็นน้องโนไหม
อยาก
ต้องจัดหน่อยแล้วแหละ
อุ้ย โอเค แล้วแบบอยู่บนเวทีแล้วแบบมันมองหน้าไม่ค่อยเห็นมันก็เลยต้องทำหน้าใหญ่ๆอ่ะเขาจะได้เห็นหน้า
เออ
ตอนที่ห้าหกขวบหลังบ้านแบบบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันเนาะบนเนาะมันเป็นล่าไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกลิ้งแล้วบอกให้หยุด เดินไปดูแล้วมันหยุด หยุดส้มหยุดหยุดแล้วไม่มีอะไรกัน เจสซี่เจสซี่เลย
ส้มหยุดหยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้น
อยากเห็นทีมทำบ้างอะชมคนอื่น อยากอยากเห็นอยากเห็น
สมหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
โอ้
ปวดคิ้วตามทีเนี่ยเมื่อกี้
ทุกคนนะ
หนึ่ง สองสาม
สมมันหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
สมมันหยุด
สมมัน
สมมันหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
ดีดีจริงๆนะครับกับการที่เราได้แบบลองพบกัน
ก็คือว่าวันนี้ คุณครูนะคะ
เราทะเลาะกันค่ะทุกคน
ไม่ใช่
ก็จากคลิปที่ทุกคนเห็นไปนะคะนั่นก็คือเป็นการเวิร์กช็อปให้เราใส่ความรู้สึกของเราไปกับเพลงเพลงนั้นแล้วก็ออกไปทางท่าทางส่งต่อไปด้วยวันนั้นอ่ะคือทุกๆคนคืออินมากน้ำตาไหลกันหมดเลยโดยเฉพาะพี่ฝันอยากรู้สาเหตุมากเลยว่าแบบพี่ฝันทำไมถึงร้องไห้ขนาดนั้น
อืมตอนนั้นอ่ะคือมันปิดไฟห้องด้วยนะถ้าจะไม่ผิดใช่ปะปิดไฟห้อง
ใช่ใช่
แล้วก็เปิดเพลงๆใช่แล้วอยู่ห้องดำอ่ะแล้วเปิดเพลงแล้วเพลงมันก็เศร้าอ่ะเนาะแล้วก็พี่เปาก็ให้เราแบบคิดถึง
ห้องดำ
ความรู้สึกของเรา ที่ส่งออกมากับเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนเต้นอะแค่น้ำตาคลอแต่พอถึงช่วงที่พี่เปาอะให้เรามาพูดว่า เราคิดอะไรอยู่ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ อันนั้นอะคือน้ำตาแตกเลย ดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปร้องเพลงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ่ายไม่เห็นหน้าตัวเองเลยอะไรเนี่ย เฮ้ยแฮชแท็กประจำวันวันนี้นะคะของเราที่ได้เรียนกับครูก้องคือคำว่า เปิดโลกกว้างค่ะ
ชอบมากท่อนนี้
หมิง
พีมพีมพีมก่อนเลยพีม ตอนนี้คือคิดอะไรอยู่พี่อยากรู้
ไม่คือตอนแรกก็ถ่าย vlog กันอยู่ดีๆ แล้วอยู่ดีๆก็แบบพี่ฝันก็เอาก็แบบให้พี่เขาถือให้แล้วก็ชื่อก็ถูกก็ งงว่า
ดู
เปิดโลกกว้าง
น่ารัก
ตอนนี้หน้าหนูกับพี่บีมคือแบบงงมาก
พี่ฝันคะคำว่าเปิดโลกกว้างคืออะไรอ่ะ
เอ่อเพลงที่ร้องรอบนั้นใช่ไหมคือพี่อ่ะมีท่อนเสียงสูงเยอะมากพี่ร้องไปเท่าไหร่แล้วก็แบบว่ามันไม่ได้สักทีอ่ะจนพี่อึดอัดเลยแบบว่าครูคะหนูว่ามันอึดอัดมากเลยหนูร้องไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแล้วครูก้องก็เลยสอนเทคนิคพี่เกิดแก้มอ่ะทำเว้ยแล้ว มันดันแบบร้องได้เฉยเลยแล้วแบบเฮ้ย โอเคงั้นต้องจำทริคนี้ไว้แต่นั้นคืออะไรก็ยังจำไม่ได้เลย ว่าอันนี้คือแบบดีจริงทำให้พี่รู้สึกว่า เปิดโลกกว้างทำให้พี่ร้องเพลงสูงได้
ร้องเพลงคือคุณแม่สนับสนุนหนูตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าหนูอยากร้องเพลงค่ะแล้วแม่ก็แบบพาไปเรียน
น่ารัก
คือในในนั้นยังไม่แน่ใจว่าคือเพลงอะไรอยากให้มิงมิงร้องให้ฟังมีใครอยากฟังปะคืออยากฟังมากเพราะว่า
ต้องถามงี้ก่อนจำเนื้อร้องได้ไหม
จำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูร้องมั่วได้อยู่ กี่เผานี่มีความลับใช่ไหม กี่เผาเหมือนใจ ดวงนี้ใช่ไหม ตืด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  เปิดใจให้เธอ ตัวจริง คือจำ
คือฟังแบบแหลกๆฟังแบบแหลกๆ
อี
หรือเป็นคาเฟ่คนเดียว
หนูอุตส่าห์จะขายสวยสักหน่อย ทำไมเน็ตมันต้องมาแหลกตอนที่หนูร้องเพลงไม่เข้าใจเลย
หิวมาก วันนี้เราซ้อมห้องซีไม่อยากขึ้นไปเลย
โอ้ยเมื่อยอ่ะพูดเดินไปพูดไปแล้วมันเหนื่อยไปเจอข้างบนแล้วกันนะ ค่ะก็วันนั้นน่ะคือเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ให้ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้อะไรเลยแล้วก็รีบไปซ้อมเลยคือจริงๆอ่ะเหนื่อยมากแต่ว่าแบบเออตอนเราไปได้ไปเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นใช่ไหมแล้วที่บอกว่าเออเนี่ยไม่อยากขึ้นไปซ้อมห้องซีเลยมันมีอยู่สองเหตุผลคือเหตุผลแรกอ่ะคือแบบมันอยู่ชั้นห้าก็คือชั้นบนสุดมันเดินขึ้นไปมันเมื่อยเหตุผลที่สองคือเคยเจอสิ่งลี้ลับสิ่งลี้ลับ
เฮ้ยมันมีเรื่องนึงจำได้ไหม
อ๋อล้ำมาเหรอ
โนโนโน
ตอนนั้นพี่พี่พี่ติมกับครูไทยเขากำลังแบบว่าจะออกไปคุยอะไรกันก็ไม่รู้เขาไปทำธุระเขาข้างนอกแล้วเราอยู่กันสามคนหนูนั่งกับพีมอยู่สองคนแล้วก็คือหมิงหมิงนั่งอยู่หน้ากระจกแล้วคืออยู่ดีมีเสียงลำเอ๊ะมาเฉยเลย
มันค่อยๆดังขึ้นด้วย
มันค่อยๆดังขึ้น
มันดูน่าใช่ใช่เพลงมันดังขึ้นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะไอ้เพดานอ่ะมันก็เสียงตึงแล้วเราก็แบบมองกันปึ๊บแล้วคือแบบมองพร้อมกัน
จริงแล้วเราก็คิดกัน
ไม่คือทุกคนกรีดกันแล้วแบบจะวิ่งออกจาก
ใช่กำลังจะเปิดประตูแบบวิ่งออกไปอ่ะอ๋อครูเข้ามาพอดีก็แบบคิดอะไรกัน
บอกครูเปิดได้ไงครูติดบลูทูธไว้อยู่ครูบอกว่าเกือบโป๊ะแล้วโฆษณามันมาก่อน
อ๋ออุ้ยตกใจนึกว่าเรื่องจริง
โดนแกล้ง
ตอนแรกมันเหมือนเรื่องจริงมากมันเหมือนเรื่องจริงมาก
โอ้โหหัวร้อนมากเลย
อันนั้นคือแบบ
ทำไปได้
เรามาทำอะไรกันคะพี่ปิ่น
วันนี้เรามาเต้นเต่างอยค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะมาเต้นเต่างอยกันนะคะ อะไรก่อน
เต้นได้
ค่ะวันนี้เราจะมาเต้น อ่ะ โอเคทำไมทำไมน่าทำร้ายพี่ปิ่นเยอะจังเลยวะ
เมื่อวานเมื่อวานก็ถอดรองเท้าเขาด้วยตอนเต้นอยู่แล้วปุ๊บรองเท้าหายขโมยรองเท้า
พี่ดีน่าทำร้ายพี่ปิ่นเยอะมากเลยคืออะไร เธอทำร้ายอะไรกันมา มีเหตุการณ์ไหนบ้างลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยครับ
ตอนเต้นเพลง thirty-four อันนั้นอะค่ะก็อะไรนะหนูก็เต้นอยู่แล้วแบบเหมือนหนูถอยหลังอะค่ะแล้วหนูก็ไปเหยียบรองเท้าพี่ปิ่น <laughs> แล้วก็หลุดออกมาเลย เอมี่เอมี่เล่าให้ฟังหน่อยนะพี่ปิ่นเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ตอนนั้นเขาก็เต้นของเขาอยู่นี่แหละแล้วเหมือนมันจะเป็น blocking ที่แบบมันจะต้องเดินสวนหรือเดินอะไรสักอย่างเนี้ยแหละคือรองเท้าพี่ปิ่นก็อยู่ดีนะตอนแรกอะแล้วเหมือนน้องหน้า <laughs> แล้วนั่นก็ไปเหยียบรองเท้าพี่ปิ่นแล้วก็ถอดรองเท้าพี่ปิ่นออกมาเลยอะ
ไม่คือตอนนั้นก็เต้นอยู่ดีๆแต่แบบในสายตาเขาด้วยความที่ดีน่าน้องจะแบบตัวเล็กกว่าหน่อยแล้วเราก็คือสูงใช่ไหมแบบเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ก็ไปเหยียบรองเท้ารองเท้าหายแบบอยู่ก็หายไปเลยแบบน้องเหยียบตอนไหนก็ไม่รู้แบบอ่ะก็คือต้องเต้นต่อทั้งที่ไม่มีรองเท้าข้างเดียว
เรามือก็ชอบไปโดนหน้าพี่ปิ่นบ้างเอมี่บ้าง
เออน้องหน้าชอบแบบเอาศอกมาอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มือมาฟาดหรือไม่ก็หัวมาชนหรือไม่ก็อะไร
จริง
น้องหน้าชอบแบบวิ่งซนแล้วก็ชนนู่นชนนี่ตลอดเลยอะค่ะ จริง
หน้าเอาแมวมาเกาะหลังแล้วหลังหนูโดนข่วนหมดเลย
เอาจริงๆที่ชอบทำร้ายไม่ใช่แค่น้องหน้านะ เจสซี่
เจสซี่
ตัวการ
ๆเจสซี่ด้วย
อะไรตอนนั้นซ้อมคิดมากอยู่มั้งแล้วทั้งลมทั้งแขนเจสซี่อ่ะเต็มท้องเลยอ่ะ
ขนาดพี่นั่งอยู่เฉยๆเจสซี่ยังเดินมาเตะพี่เลย พี่จำได้
S S อ๋อตอนนั้นหนูเจ็บท้องอยู่เป็นเป็นประจำเดือนแล้วเจสซี่อ่ะคือแบบทำอะไรก็ไม่รู้ปั๊บเข้ามาเต็มเต็มหนูแบบ เจสมันมันหนักมาก อันนี้คือแบบจุกแบบจุกเต็มเต็มเลย เจสซี่แบบเฮ้ยเขาขอโทษขอโทษแบบไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรแบบเสียงสอง
เลือดออกเลือด
ไม่เป็นไรกำหมัด
ไปเดี๋ยวมันจะออกนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะพี่บอย
วันนี้ซื้อขนมปัง แล้วก็ซื้อข้าวหมูย่าง แล้วก็ขนมไข่มุก
โอ้
ได้กินไหม
กินแล้วค่ะทุกคนถ้าเกิดเห็นทุกคนหน้าบวมขึ้นก็นี่แหละค่ะ
นอกจากพี่บอยจะหล่อและใจดีแล้ว ยังมีความสุขเล็กๆ มาส่งให้มอบให้พวกเราด้วยค่ะ แบบดีใจมากๆเลยประทับใจในพี่บอยมากๆเลยค่ะแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่ลงมาเหนื่อยจากการซ้อม พอเห็นสิ่งที่พี่บอยนำมาให้ปุ๊บโอ้โห อยู่ดีข้างล่างก็เป็นสวรรค์เลยค่ะ แบบเป็นทองเคลือบทั้งห้องไปเลย แบบโหขอบคุณค่ะพี่บอย
หนูว่าหนูชอบหลายอย่างมากเลยโดยเฉพาะเจ๊แดง เพราะว่าหนูว่าชอบกินตรงมันๆแล้วมันก็ตรงความต้องการเด็กอ้วนมาก <laughs> มันอร่อยอ่ะแล้วก็กินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหรือเปล่านั่นแหละนั่นแหละแล้วก็มันก็จิ้มแล้วมันก็อร่อยแล้วก็พอน้ำจิ้มมันเผ็ดมากๆก็หันไปก็มีชานมไข่มุกก็
น่ารัก
ในที่สุดหมิงก็มาหมิงหมิงมาทันเวลาพอดีเป๊ะเลยค่ะ สุดยอด แล้วก็ไม่มีเรื่องมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคือหมิงแกะท่ามาจากขอนแก่นใช่ไหมแต่หมิงหมิงแกะกลับด้าน
เฮ้ยแต่ก็มีสติดีทำได้
ใช่เออวันนี้ก็เต้นดี
ก็ภายในวันเดียวนะคะที่สำหรับการแก้ท่า
ตอนแรกหนูก็แบบเอ้ยจบจบรอบนี้ไปแล้วก็เออคงไม่มีปัญหาอะไรละพอกลับไปสอบปลายภาคแล้วก็มาซ้อมเตรียมรอบต่อไปก็น่าจะทันพอดี ประเด็นคือเขาให้มีเต้นเพิ่ม หนูก็แบบอ่าตายละมีสอบปลายภาคทีนี้เขาก็คุยคุยกันเขาก็เลยบอกอ่ะเอางี้เดี๋ยวแบบส่งคลิปให้แล้วแบบให้ไปแกะท่ามาแล้วพอมาก็ค่อยมาแบบเต้นด้วยกันพี่แอนนี่ก็เลยส่งคลิปแบบสอนแยกๆมาแบบ slow มาให้ใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยหนูก็เข้าใจว่ายังไม่ mirror อีกหนูก็ไปกด mirror มันก็เลยกลายเป็นด้านเดียวกันกับที่เขาส่งมา ทีนี้พอหนูแกะท่าหนูก็เออแบบไม่มีปัญหาอะไรพอมาเจอกันหน้างานคือแบบหนูแบบช็อกมากคนละทางกันหมดเลยแล้วคือแบบหนูเลิ่กลั่กมากตอนนั้น แล้วคุณไทยก็เลยว่า โอ้ตั้งสติแล้วก็มาแก้ท่าตอนนี้เลยแล้วทีนี้ก็คือแบบ เวลาก็คือแบบมีจำกัดค่ะเพราะว่าถ่ายได้แค่สองรอบหนูก็คือแบบกังวลมากว่าแบบจะทำได้ไหมแต่ว่าพอแก้ไปแก้มาก็เออก็ พอถูๆไถๆไปได้ค่ะใช่
แต่เก่งเนาะเก่งมากเลยนะแบบ การที่จะเปลี่ยนฝั่งมันเหมือนมันชินกับการเต้นฝั่งนี้ไปแล้วพอพอเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งคือแบบถือว่าหมิงเก่งมากเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์อย่างก็คือความท้าทายของเรานั่นแหละก็ประสบการณ์เนาะมิงเนาะ
ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมและหนูจะไม่มีวันกลับกลับด้าน mirror เด็ดขาดถ้ามีคนส่งคลิปเต้นมาให้
ถามก่อน
ต้องถามก่อนไง mirror ยัง
ทุกคน ตกบันได ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ซ้อมกันเสร็จแล้ว
เรามีประสบการณ์ยังไงกับบนเวทีแห่งนี้บ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ของหนูที่หนูเกือบตกบันไดเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะส้นสูงหนูค่ะเหมือนหนูจะประมาทไปนิดนึงพอหนูถือกล้องไปด้วยปุ๊บเหมือนหนูโฟกัสกับแค่กล้องหนูไม่ได้โฟกัสที่เท้าหลังจากนั้นหนูก็เหมือนจะตกบันไดตอนนี้หนูเออเรียกว่าอะไรนะเหมือนแมวเก้าชีวิตอะค่ะเอ๊ะ เก้าชีวิตตอนนี้หนูหนูเหลือแปดชีวิตแล้วค่ะเหมือนหนูใช้กับการเกือบตกบันไดไปแล้วครั้งเมื่อกี้ใช่ค่ะ
พี่ปิ่นก็ทำนะทำทำบันไดตรงเวทีอะ มันหักหรือหลุด
ทำทุกอย่างพังหมดเลย
เราสิ
จริง ไม่คือแบบเออเราแบบว่าไม่ได้ทำ ความที่วันนั้นเราใส่บูทส้นสูงแล้วตรงพื้นมันก็แบบเป็นพื้นแบบเหมือนเราไปทำพื้นมาให้มันพื้นยางแล้วมันเหนียวใช่ไหมแล้วพอเหยียบปุ๊บ ก็คิดว่าไม่ลื่นนะแต่ลื่นเพราะว่าไอ้แผ่นนั้นหลุดเนี่ยแหละค่ะและหลังจากนั้นส้นก็หลุดตาม
หนูก็เพิ่งรู้ว่าเทคนิคในการทำให้พื้นเขาไม่ลื่นนั่นก็คือเอาน้ำอัดลมหรือว่าน้ำอะไรก็ตามที่มันมีน้ำตาลเยอะเอามาถูๆค่ะถูเสร็จปุ๊บเราก็กินต่อเอ้ยไม่ใช่
ว่า
ใช่มันมันจะทำให้พื้นเหนียวแต่ว่าต้องรอประมาณห้านาทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเคยเคยไปเต้นหลังจากที่เขาถูเสร็จมันก็ยังลื่นอยู่เลยต้องใช้เวลาค่ะใช่แต่ว่าพอเหนียวมันก็เหนียวจริงๆค่ะจำได้ว่าตอนออดิชั่นรอบแรกอะใส่รองเท้าบูทใช่ไหมแล้วบูทมันเป็นเท้าแบนอย่างเงี้ยพอเดินปุ๊บเหมือนเหมือนขาจะติดอยู่ตรงนั้น <laughs> เฮ้ยทำไมมันเอาไม่ออก
กดได้ลูกเล่นได้นั่งเล่นนั่งเล่นได้ลูก
อ๋อนั่นไงมันหมุนที่ไหนอะไรหมุนนั่นไงกล้องหมุน
เจ๋ง แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ดีน่าทำอะไร กำลัง
เล่นกล้องค่ะ
หนูอยากเล่นเหมือนกัน
รู้เลยรู้รู้เลยว่าดื้อมาก
มันสนุกมากเลยเหมือนเล่นเกมเลยอ่ะ
จริงๆตอนนั้นน่ะเขาก็ไปกับดีน่านี่แหละแต่ว่าเขาหนีกลับไปก่อนว่าเขาจะไปนอนหรือจะไปกินสักอย่างนี่แหละเขาก็เลยไม่เห็นดีน่าเล่นมาดูอีกทีอ้าว ซนขนาดนี้เลยเหรอแบบไปเล่นกล้องอ่ะก็คือต้องซนขนาดไหนไปเล่นตรงนั้นอ่ะ แต่ไม่น่าจะได้ไปซ้อมนะตอนนั้นน่าจะไปนอน
เรื่องราวบางเรื่องนะครับ อาจจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ และวันนี้ครับทุกคนได้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วครับ ว่าความผูกพัน ความสามัคคี รวมถึงความสามารถของเขานะครับ รวมตัวกันออกมาเป็นโชว์และทำให้ทุกคนประทับใจได้แค่ไหน
คือมันไม่อยากให้ใครต้องหล่นหายออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากเดินไปด้วยกันทั้งเก้าคนเลย แล้วก็เติบโตไปด้วยกันค่ะ
อยู่ดีก็รักทุกคนแล้วแบบมันก็อยากทำต่อ เพราะว่าทุกคนเป็นแรงจูงใจให้น้องโนอยู่ต่อนะ
คือหลังจากที่รู้ว่าได้เดบิวต์ทั้งเก้าคนอะมันเห็นได้ชัดว่าเราตั้งใจและพยายามที่จะแบบเป็นไอดอลจริงๆ
คือทุกคนอะเป็นเพื่อนที่ร่วมเดินทางกันในสายเดียวกันนะคะ แล้วหนูก็อยากจะเดินทางไปกับทุกคน
คือมันผูกพันกันทุกคนเลยค่ะ แล้วพอมาถึงวันนี้รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จ
ขอบคุณที่เขาเรียกอะไรอะแบบเป็นกำลังใจให้กันตลอดแล้วก็เดินด้วยกันมาตลอด
พอมีทั้งเก้าคนรู้สึกว่ามันคือ perfection มันคือความเป็นแบบที่สุดของวง idol paradise อะค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือกันก็รักทุกคนนะคะ
หัวฟูกันทุกคน
เราจะคล้องแขนกันทำไม
เรารักกัน
เออ หนูไม่ได้พนมมือคนเดียว
ไม่เป็นไร
เร็วๆนี้นะคะ พวกเราก็จะมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตาม เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็เชื่อว่ามันจะออกมาได้ดีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะเราทุ่มเทกันมากใช่ไหมคุณเพลง
ใช่แล้วครับ อยากจะบอกว่าแรงเชียร์จากทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจริงๆค่ะทำให้พวกเราอยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมา เพื่อให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำทุกๆผลงานให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะผลงานแรกหรือว่าผลงานไหนๆพวกเราจะตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ทุกคนรักเรามากกว่าทุกๆครั้งค่ะ
ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่องทางของพวกเรานะคะ Idol Paradise Official ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram TikTok Twitter หรือว่า Facebook นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามพวกเรากันได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
Yeah.